สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเบนซ์ ไงนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมตามเคยนะครับไม่มีเกมอื่นจะเล่นเหมือนกันนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในแมปโรงพยาบาลซอมบี้นะครับก็ก่อนเพื่อนๆจะไปรับชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องเบนซ์ ไงกันด้วยถ้ากดแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าไปเทเลยฮะโอเคลุยอันนี้ไม่รู้เหยียบได้หรือเปล่านะโอเคกดสวิตช์เอาโอเคมีคัดทรงคัดซีนนะว่าไงเพื่อนปึ๊บตัวอะไรนี่อ๋อทางนี้โอ้ตายเหรอเราโดนอะไรนี่ปึ๊บโอเคลันเอาละเอาละเกิดอะไรขึ้นวิ่งวิ่งอย่างเดียวครับเฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรมาอยู่ไหนไปทางไหนถูกทางวะเนี่ยเฮ้ยลูกศรลูกศรชี้ทางนี้ทันไหมโอ้โหเกือบไม่รอดนะครับหมอไม่ต้องมาหาผมผมไม่ได้ป่วยไม่ต้องมาตรวจเอาตายโดนอะไรนี่โอเคอืมเปิดดิสวยปึ๊บหุยนึกว่าจะโดนหนีบปึ๊บไปปึ๊บชิวๆด่านพวกนี้ชิวๆระดับฝีมือระดับเรามันแบบชิวอะตันเอาวงกตปะเนี่ยโอ้โอ้ my god คืออะไรนี่ไม่ทำอะไรอะอะไรอะเราต้องไปไหนเนี่ยเอ้าโดนอะไรอะฮะเข้ามาในร่างเราเข้ามาในร่างเขาเหรออันนี้ข้างในคนน่ะนะแบบมีมือคือที่ไหนครับเนี่ย โอเคโหลูกตา เอ้ย ตาย ตาย โอเค รอด ไป งานรีบครับ งานรีบ เราต้องรีบหนีจากที่นี่ ที่นี่ไม่ปลอดภัย โอเค สวย ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าน้องๆมีแมปอยากให้พี่เล่นนะครับ ก็คอมเมนต์ชื่อแมป กันมาได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะเอามาเล่นให้นะ ถ้าอยากให้พี่เล่นด่านไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลย นะครับ คอมเมนต์มาเลยนะ อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์มาเหอะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ใครอยากจะด่าผมก็คอมเมนต์มาเลยนะ เมนต์มาเหอะ ผมอ่านหมดแหละ นี่สมองอ่ะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ลื่น อือหือ อือหือ โอ้ โอ้ อ้อ ตายเหอะ กิ้งขนาดนี้ โอ้ไหนอีกเนี่ย Get to the vent เข้าไปในท่อ ท่อไหนอะ ตกใจหมด โอ้ย อย่าสะดุ้ง อย่าสะดุ้ง แล้วท่อมันอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย ท่อ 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 มันก็วิ่งเร็วเกิน อยู่ไหนอะ โอเค ออกซ้าย ออกซ้ายแล้วตรงไปเรื่อยๆ โอเค ออกซ้าย ปึ๊บ จุก ตรงมาทางนี้ ปึ๊บ โอเค ก็ตามมาดิ เก่งจริงก็ตามมาดิ นี่ ที่นี่ที่ไหนครับนี่ ด่านก็มืดเหลือเกิน แอบน่ากลัวนะ แต่ผมไม่กลัวหรอก ชิวๆ แค่นี้ กงมากลัวอะไร เราได้ยินเสียงใบเลื่อย เกิดอะไรขึ้น ไปทำอะไรกันน่ะ ไม่ไปไหนเนี่ย เฮ้ย ตายปะเนี่ย ไม่ตาย เขาให้เราไปไหนนี่ ขึ้นมานี่ มานี่ ปึ๊บ อ๋อ หลงทางอ่ะคนดู หลงทางอ่ะ ท่อท่อนี้เหรอ โอเค ถูกทาง run home กลับบ้าน กลับบ้านทางไหน กลับทางไหน run home home อยู่ไหนอะในบ้าน เป็นนี่วะ อ่ะ จบแล้วเหรอ ก็ชิวๆเลยนะด่านไม่ได้ยากนะครับโอเคครับก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับสำหรับการหนีออกจากโรงพยาบาลนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่องเบนซ์ไงกันด้วย ถ้ามีด่านอยากให้ผมเล่นด่านไหนก็คอมเมนต์กันมานะครับเดี๋ยวผมจะเอามาเล่นให้นะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย